ดูรอบที่เท่าไหร่แล้วนี่รอบที่สี่นะ
อืม
เราพลาดแค่รอบเดียวนะครับ ดูรอบนี้กัน คือตอนนี้ในป่าของแท้เลยนะเดี๋ยวให้ให้ดูก่อน แพลนกล้องไปดูครับ เราไว้ในป่านี้สี่รอบนะครับแล้วก็ ปกรอบนี้นะครับเป็นสี่อ่าเป็นเป็นห้ารอบนะ ดูกัน เฮ้ย นี่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้
มันมันเห็นอะไรอยู่อ่ะ มันดิ้นอ่ะ
โอ
อุ้ย
้ นี่ท่านผู้ชม หนึ่งตัว ตัวนี้แน่นจัดเลยครับ แน่นแปลว่าพีนะภาษาใต้ พี นี่เป็นตระกูลปูกระเทยครับ นี่ นี่ ได้แล้วครับตอนนี้กี่ตัวแล้วล่ะ สามเลยนะ
สาม
เป็นหัวปลานะครับกัดจนแหลกหมดเลย ไปแล้วต่อไปครับ